ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง Motor Trends จุดหมายปลายทางของผู้ที่หลงใหลในเครื่องจักรที่เต็มไปด้วยพลัง ไม่ว่าจะเป็นรถซูเปอร์คาร์ที่พุ่งทะยานด้วยความเร็ว หรือยานเกราะหนักที่บดขยี้ทุกอุปสรรค วันนี้เราจะพาคุณไปเจาะลึกสุดยอดยานรบที่ทรงพลังที่สุดรุ่นหนึ่งแห่งยุค รถถังหลัก VT-4 รุ่นปี สองพันยี่สิบหก จากประเทศจีนรถถังที่ไม่เพียงแค่แข็งแกร่งแต่ยังคุ้มค่าที่สุดในตลาดโลก ก่อนอื่นเรามาทำความเข้าใจถึงที่มาของ VT-4 กันก่อนรถถังรุ่นนี้พัฒนาโดยบริษัทโนรินโคซึ่งเป็นบริษัทอุตสาหกรรมป้องกันประเทศของจีน VT-4 หรือที่รู้จักกันในชื่อ MBT สามพัน เป็นรถถังหลักเจเนอเรชันที่ สาม ที่พัฒนาสำหรับตลาดส่งออก โดยอ้างอิงจากรถถัง Type เก้าสิบเก้า ที่กองทัพจีนใช้แต่ปรับให้เหมาะกับความต้องการของประเทศที่ต้องการรถถังทันสมัยในราคาที่เข้าถึงได้ VT-4 รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ไม่ใช่เพียงการอัปเกรดเล็กน้อย แต่มันคือการพัฒนาแบบก้าวกระโดดในทุกด้าน ไม่ว่าจะเป็นอานุภาพการยิงการป้องกันความคล่องตัวและระบบดิจิทัลที่ทันสมัยเรียกได้ว่ามันคือการยกระดับรถถังให้เทียบเท่ากับมาตรฐานของรถถังชั้นนำของโลกในราคาที่จับต้องได้ ในด้านอาวุธ VT-4 ติดตั้งปืนใหญ่ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มิลลิเมตร แบบลำกล้องเรียบพร้อมระบบบรรจุกระสุนอัตโนมัติ ซึ่งทำให้ใช้ลูกเรือเพียง สาม คนและยังสามารถยิงกระสุนได้หลากหลายประเภท ทั้งเจาะเกราะแรงสูงกระสุนระเบิดแรงสูงและกระสุนระเบิดต่อต้านเกราะรวมถึงขีปนาวุธนำวิถีที่สามารถยิงผ่านลำกล้องในระยะไกลถึง ห้า กิโลเมตร ระบบควบคุมการยิงของรุ่น สองพันยี่สิบหก ได้รับการปรับปรุงอย่างมาก โดยใช้ระบบดิจิทัลเต็มรูปแบบมีความสามารถ Hunter Killer ซึ่งหมายความว่าผู้บังคับบัญชาสามารถค้นหาเป้าหมายขณะที่พลปืนกำลังโจมตีเป้าหมายอื่น ระบบใช้กล้องอินฟราเรดเครื่องวัดระยะด้วยเลเซอร์และคอมพิวเตอร์คำนวณวิถีอัตโนมัติที่ช่วยให้ยิงได้แม่นยำแม้ขณะเคลื่อนที่ ด้านการป้องกัน VT-4 รุ่นใหม่ใช้เกราะคอมโพสิตแบบ modular พร้อมแผ่นเกราะระเบิดปฏิกิริยา ERA รอบตัวโดยเฉพาะบริเวณหน้ารถและป้อมปืน ซึ่งสามารถต้านกระสุนเจาะเกราะและหัวรบระเบิดแรงสูงได้ รุ่น เอฟ วาย ซี ERA ที่ใช้ใน VT-4 รุ่น สองพันยี่สิบหก ถือเป็นหนึ่งในเกราะระเบิดที่ล้ำหน้าที่สุดในกลุ่มประเทศที่ไม่ใช่ NATO นอกจากนี้ยังมีระบบป้องกันแบบ Active เช่นเครื่องตรวจจับเลเซอร์ที่สามารถแจ้งเตือนเมื่อมีการเล็งเป้าหมายมาที่รถถัง พร้อมระบบยิงควันบังตาโดยอัตโนมัติ ซึ่งจะบดบังการมองเห็นของขีปนาวุธนำวิถี มีรายงานว่ารุ่น สองพันยี่สิบหก อาจมีตัวเลือกให้ติดตั้งระบบป้องกันแบบ Hard Kill ที่สามารถยิงสกัดจรวดหรือขีปนาวุธที่กำลังพุ่งเข้าหาได้ ในด้านการเคลื่อนที่ VT-4 ติดตั้งเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบชาร์จ หนึ่งพันสามร้อย แรงม้า ทำความเร็วได้สูงสุดถึง เจ็ดสิบ กิโลเมตร ชั่วโมง และวิ่งได้ไกลประมาณ ห้าร้อย กิโลเมตร ต่อการเติมเชื้อเพลิงหนึ่งครั้ง ระบบกันสะเทือนแบบไฮโดรพอนีเมติกช่วยให้รถถังเคลื่อนตัวได้อย่างนุ่มนวลในพื้นที่ขรุขระทำให้สามารถยิงได้แม่นแม้ขณะเคลื่อนที่ ภายในรถถังยังได้รับการพัฒนาให้ทันสมัยด้วยหน้าจอดิจิทัล กล้องมองกลางคืนระบบสื่อสารภายในและระบบการจัดการสนามรบ Battlefield Management System ที่ช่วยให้ยานพาหนะหลายคันสามารถแลกเปลี่ยนข้อมูลกันได้แบบเรียลไทม์ ในด้านผู้ใช้งานรถถัง VT-4 ได้รับความนิยมจากหลายประเทศเช่น ปากีสถานไนจีเรียและไทยโดยประเทศไทยเป็นหนึ่งในผู้ใช้งานรายแรกแรกที่สั่งซื้อ VT-4 และแสดงความพึงพอใจอย่างสูงจากการทดสอบในสนามรบจริง เช่นเดียวกับไนจีเรียที่ได้นำ VT-4 ไปใช้ต่อสู้กับกลุ่มก่อความไม่สงบ และเห็นผลชัดเจนในการเสริมความแข็งแกร่งให้กับกำลังทหารภาคพื้นดิน ปากีสถานเป็นอีกประเทศที่ให้ความสำคัญกับ VT-4 เป็นอย่างมาก โดยได้จัดหารถถังจำนวนมากเข้าประจำการ เพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการป้องกันประเทศจากภัยคุกคามบริเวณชายแดน ถึงแม้ VT-4 จะมีศักยภาพสูงแต่ก็มีนักวิเคราะห์บางส่วนตั้งคำถามว่า รถถังรุ่นนี้จะสามารถต่อกรกับรถถังชั้นนำของโลกอย่าง เอ็ม หนึ่ง เอ สอง Abrams Leopard สอง เอ เจ็ด หรือ ที สิบสี่ Armata ได้หรือไม่อย่างไรก็ตามจุดเด่นของ VT-4 คือความคุ้มค่าต่อราคาที่มอบประสิทธิภาพระดับสูงโดยไม่ต้องใช้งบประมาณมหาศาล อีกจุดเด่นหนึ่งของ VT-4 คือความสามารถในการปรับแต่งให้เหมาะกับความต้องการของแต่ละประเทศโนรินโคมีชุดอุปกรณ์เสริมที่หลากหลายไม่ว่าจะเป็นระบบป้องกันขั้นสูง เครื่องยนต์พลังสูงหรือระบบการสื่อสารที่ล้ำสมัยทำให้แต่ละประเทศสามารถเลือกรุ่นย่อยที่เหมาะกับภูมิประเทศและยุทธวิธีของตน ในเชิงภูมิรัฐศาสตร์ VT-4 ยังถือเป็นเครื่องมือสำคัญของจีนในการขยายอิทธิพลผ่านโครงการ Belt and Road โดยการขายอาวุธมักจะมาพร้อมกับข้อตกลงเศรษฐกิจและโครงการความร่วมมืออื่นๆทำให้ VT-4 เป็นมากกว่าแค่รถถังแต่มันคือสัญลักษณ์ของพลังอำนาจทางการทูตด้วย ในอนาคต VT-4 มีแนวโน้มจะพัฒนาไปอีกขั้นมีข่าวลือว่ารุ่นต่อไปอาจมีป้อมปืนไร้คนควบคุม ระบบปัญญาประดิษฐ์ช่วยเล็งเป้าหมาย หรือแม้แต่การเชื่อมต่อกับโดรนเพื่อการสอดแนมในสนามรบจริง หากสิ่งเหล่านี้กลายเป็นความจริง VT-4 อาจจะกลายเป็นแพลตฟอร์มที่ล้ำหน้ากว่าที่หลายคนคาดคิด ระบบบำรุงรักษาของ VT-4 ก็ได้รับการออกแบบให้ใช้งานง่าย ชิ้นส่วนสามารถถอดเปลี่ยนได้รวดเร็ว และมีระบบวิเคราะห์ความเสียหายอัตโนมัติที่แจ้งเตือนก่อนเกิดความขัดข้องร้ายแรง เหมาะสำหรับประเทศที่ไม่มีโครงสร้างโลจิสติกส์ขนาดใหญ่ ในงานแสดงยุทโธปกรณ์ต่างๆ เช่นซูไห่แอร์โชว์หรือ Defense Expo รถถัง VT-4 ได้รับความสนใจจากผู้เข้าชมเป็นอย่างมาก การแสดงการยิงจริง และการเคลื่อนไหวบนสนามแสดงให้เห็นถึงความสามารถอย่างชัดเจน สุดท้ายแล้วรถถัง VT-4 ไม่ใช่แค่ยุทโธปกรณ์แต่มันคือเครื่องแสดงอธิปไตยและพลังของประเทศผู้ใช้งาน การมีรถถังรุ่นทันสมัยในกองทัพช่วยเสริมภาพลักษณ์และความมั่นคงของประเทศ สรุปได้ว่ารถถังหลัก VT-4 รุ่นปี สองพันยี่สิบหก คือการผสมผสานที่ลงตัวระหว่างพลัง ประสิทธิภาพและความคุ้มค่าเป็นตัวเลือกที่ยอดเยี่ยมสำหรับประเทศที่ต้องการอัปเกรดกองทัพภาคพื้นโดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายมหาศาล ขอบคุณที่ติดตาม Motor Trend กับการวิเคราะห์เชิงลึกของ VT-4 รุ่นใหม่หากคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและแสดงความคิดเห็นว่าอยากให้เรานำเสนอรถรบหรือเทคโนโลยีด้านการทหารใดต่อไป